สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nudjira Bunyong รหัสนิสิต หกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้จะมานำเสนอสรุปภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดค่ะ บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยในบทนี้ กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ผ้าทอภาคเหนือ ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยยวน ผ้าไทยลือ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน และเครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ผ้านุ่งผู้หญิงของกลุ่มไทยยวนและไทยลือมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกัน แบ่งเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง ลายล้วงหรือละเกาะ สอง ลายเก็บมุก สาม ลายคาดการหรือลายมัดการ ผ้าพื้นบ้านภาคเหนืออีกประเภทหนึ่งคือ ผ้าทอมือกลุ่มน้อย ผ้าทอภาคอีสาน การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคอีสานของกลุ่มชนเผ่าเชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทยลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้านของอีสานแพร่หลายที่สุด แต่ยังแยกเป็นกลุ่มย่อยตามวัฒนธรรมได้อีกหลายกลุ่ม เช่น ลาวกาว ลาวพวน ลาวโซ่ง ลาวคัง กลุ่มชนเหล่านี้มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน แต่วัฒนธรรมการทอผ้าและการใช้ผ้าอาจแตกต่างกันบ้าง กลุ่มชนเหล่านี้มีชาติพันธุ์เดียวกัน และมีถิ่นกำเนิดในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง ตั้งแต่เขตเมืองสิงห์ทางตอนใต้ของแคว้นสิบสองปันนา ในสาธารณรัฐประชาชนจีน ลงมาถึงแคว้นสิบสองจุไทย หรือเดียนเบียนฟูในประเทศเวียดนาม ครอบคลุมลงมาถึงบริเวณแคว้นตันนินของยวน ผ้าทอพื้นบ้านที่รู้จักกันดีและทำกันมาตั้งแต่โบราณนั้นมีสองชนิด คือ ผ้าที่ทอจากเส้นใยฝ้ายและไหม ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานไทยลาว ภูไทย เขมรที่รู้จักกันทั่วไป อาทิ ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานไทย ลาว ภูไท เขมร ที่รู้จักกันทั่วไป คือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก และผ้าพื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น และบริเวณอำเภอขวาว จังหวัดชัยภูมิ มีการทอผ้ามัดหมี่กันอย่างแพร่หลาย ผ้าทอภาคกลาง ผ้าทอกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทพวน ไทยวน ไทดำ เป็นต้น ทอภาคใต้ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ ส่วนหนึ่งจะเริ่มขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราชก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่อื่นๆ การทอผ้าที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้น กล่าวกันว่า เริ่มตั้งแต่สมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบเมืองไทรบุรี และกวาดต้อนเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไทรบุรีได้สอนการทอผ้ายกให้เด็กสาวและลูกหลานของกรมการเมืองตลอดจนชาวบ้านที่สนใจ ซึ่งได้แพร่หลายไปสู่ชาวเมืองประชาชนทั่วไป ฝ้ายยก นครศรีธรรมราช หรือผ้ายกเมืองนครโดยเฉพาะ ผ้ายกทองเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณ ผ้าทอพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อีกหนึ่งประเภทคือ ผ้าทอพุ่มเรียง ที่ตำบลพุ่มเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะพิเศษผู้ทอที่มีฝีมือจะนำลายต่างๆ หลายๆ ลายมารวมไว้ เช่น ลายลูกแก้วใหญ่ ลายลูกแก้วสี่หน่วย ลายดอกจัน ผ้าบางผืนผสมเฉพาะชุดลูกแก้วเป็นต้น บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน คำว่าชาติพันธุ์และชาติพันธุ์วิทยา เป็นคำใหม่ในภาษาไทย การทำความเข้าใจเรื่องชาติพันธุ์จำเป็นต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับเรื่องเชื้อชาติและสัญชาติ อาจเปรียบเทียบเชื้อชาติ สัญชาติ และชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ คือ การมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว เป็นต้น กลุ่มชาติพันธุ์ หรือกลุ่มวัฒนธรรม มีลักษณะเด่นคือ เป็นกลุ่มที่มี คนสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะทางชีวภาพ และรูปพรรณเหมือนกัน รวมทั้งบรรพบุรุษทางวัฒนธรรมด้วย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรือชาวอีสาน หนึ่ง เผ่าไทยลาว สอง ชนเผ่า ภูไท สาม ไทด้า สี่ กุลา ห้า ชาวกูย หก ชาวเขมร เจ็ด ไทยอ แปด ไทโล้ เก้า ไทเสก สิบ ไทข่า สิบเอ็ด ชนเผ่ากะเลิง อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอ คือ เครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือและภาคอีสาน เรียกกันว่ากี่ หรือหูก ภาษาในภาคใต้เรียกว่าเก กี่หรือหูก พัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้มีการขัดลายระหว่างด้ายยื่นกับด้ายเส้นพุ่งเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะทำให้เกิดเป็นผืนผ้าขึ้น บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน อีสานตอนบนประกอบด้วยจังหวัด บึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ภูมิปัญญาหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าแสดงถึงความเฉลียวฉลาดของบุคคล และสังคม ซึ่งได้สะสมและปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมา ภูมิปัญญาจะเป็นทรัพยากร บุคลิก บุคคล หรือทรัพยากรความรู้ก็ได้ ซึ่งอาจเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน หรือเป็นเอกลักษณ์สากลที่หลาย ๆ ท้องถิ่นมีความคล้ายคลึงกันก็ได้ ภูมิปัญญาพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นล้วนเกิดจากการที่ชาวบ้านแสวงหาความรู้เพื่อเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติทางสังคมที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ภูมิปัญญาจึงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและวิถีชีวิตชาวบ้าน บึงกาฬลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมากเบ้ง เลย ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย หนองคายลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนาคใหญ่ หนองบัวลำภูลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายขิดสลับหมี่ อุดรธานีลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าขิดไหม นครพนมลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้ามุก มุกดาหารลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุก สกลนครลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนครธรรม ผ้าทอกับวิถีชีวิตของคนในแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาคนในท้องถิ่น ผ่านผืนผ้าที่มีความหลากหลายของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีการผลิตผ้า บ้างก็เป็นแบบผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด หรือผ้าลายจกหรือ ผ้าแพรวา เป็นต้น ซึ่งแบบผ้าและภาพไม่สามารถกล่าวครบไว้ในนี้ บทที่สี่ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสาน ปัจจุบันแต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตน โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้ายได้แก่ ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าไหมได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมหางกระรอก เป็นต้น ความสำคัญของภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสานคือการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน มีความสัมพันธ์กับประเพณี ความเชื่อการดำรงชีวิต เป็นสิ่งที่ใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ผ้าผูกเปล ผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เช่น การทอดกฐิน การแต่งงาน การขึ้นบ้านใหม่ ใช้ห่มคัมภีร์ใบลาน ผ้าคลุมนาคในงานบวช ผ้าคลุมศพ เป็นต้น รูปแบบภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ลักษณะเด่นรูปแบบภูมิปัญญาของผ้าอีสานได้แก่ลวดลายบนผ้าลายอีสาน ตามที่ได้ทอกันมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีลวดลายที่คล้ายคลึงกัน ในแต่ละเทคนิคมีแม่ลายที่ใกล้เคียงกัน เกิดจากเทคนิคหลักดั้งเดิม ได้แก่ ขิดและมัดหมี่ ส่วนการยกทอง เป็นผ้าที่เกิดจากเกิดขึ้นภายในโดยมีรูปแบบลวดลายจากภาคกลางและราชสำนัก กาฬสินธุ์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมแพรวา ลายนาคสิบสอง ผ้าแพรวายังแบ่งออกเป็นสามชนิดคือ หนึ่ง ผ้าแพรวาลายร่วง สอง ผ้าแพรวาลายจก สาม ผ้าแพรวาลายเกาะ มหาสารคาม ลายสร้อยดอกหมาก เอกลักษณ์ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากคือ ลายดอกเล็ก รายละเอียดสวยงามสม่ำเสมอตลอดทั้งผืน สีของผ้าสวยงามสม่ำเสมอ ไม่มีรอยด่าง เส้นไหมเป็นเส้นเล็ก เรียบเสมอทั้งผืน ด้วยด้ายพุ่งและด้ายยื่น พื้นผ้ามีความละเอียดแน่น สม่ำเสมอไม่มีรอยโพง ร้อยเอ็ด ลายสาเกต ผ้าประจำคือประจำผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลายมาทอต่อกันในผ้าผืนเดียว ขอนแก่น ลายผ้าประจำจังหวัด ผ้าลายแคนแก่นคูน ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท เอกลักษณ์ของผ้าไหมชนบท คือ ลายและเทคนิคการทอผ้า ลายเก่าแก่ที่สืบเนื่องกันมา และถือว่าเป็นลายต้นแบบ และเป็นลายเก่าแก่ของผ้าเมืองขอนแก่น คือลายหมี่ก้ง ลายขันหมากเบ้ง ลายขอพรพระเทพหรือลายเชิงเทียน บทที่ห้า ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี ลายผ้าไหมในแต่ละจังหวัด ลายผ้าประจำจังหวัดนครราชสีมา ผ้าลายหางกระรอกสีแสด ผ้าประจำจังหวัดชัยภูมิ ผ้าลายหมีขั้นขอนารี ลายผ้าประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าหางกระรอกคู่ ลายผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ ผ้าลายโหน ลายผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผ้ากาบบัว ลายผ้าประจำจังหวัดศรีสะเกษ ผ้าสีลาวา ยกดอกลายลูกแก้ว ลายผ้าประจำจังหวัดยโสธร ผ้าลายยศสุธร ลายผ้าประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอ สลับเอื้อ บทที่หก การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ หนึ่ง กระบวนการทำให้เกิดสี การย้อมผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้นำสีมาจากธรรมชาติมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช สัตว์ หรือแร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้มาจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมให้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะมาจากพืชหรือมาจากสัตว์ ตัวอย่างเส้นใยจากพืช เช่น ฝ้าย ลินิน กัญชง ปาล์ม ส่วนตัวอย่างเส้นใยจากสัตว์ เช่น ขนสัตว์ ไหม เป็นต้น สีธรรมชาติ สีธรรมชาติได้จากพืชหลายชนิด หรืออาจได้จากสัตว์ แต่ส่วนมากจะเป็นสีจากพืช ซึ่งใช้เปลือกแก่นรากหัวหรือเหง้า ดอกใบผล และเมล็ด นอกจากนี้ยังได้จากครั่ง ซึ่งมาจากสัตว์ที่เราเลี้ยงโดยใช้วิธีปล่อยไว้ตามต้นจามจุรีหรือพุทรา สาม กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ การย้อมสีธรรมชาติมีหลายวิธี โดยแบ่งออกเป็น สาม วิธีหลักดังนี้ สามจุดหนึ่ง การย้อมสีโดยตรง เป็นการย้อมสีจากสีวัตถุดิบธรรมชาติโดยตรง เนื่องจากวัตถุดิบจากสีธรรมชาติบางชนิดสามารถยึดเกาะกับเส้นใยได้ดี ทำให้สามารถย้อมได้โดยตรง สามจุดสอง การย้อมโดยใช้สารติดช่วย เป็นการย้อมที่ใช้สารช่วยให้สีติด หรือสารช่วยย้อม เพื่อให้ช่วยให้สียึดติดกับเส้นใยได้ดี เช่น สารละลายของเกลือโลหะ ได้แก่สารส้ม เป็นต้น สารช่วยให้สีติดอาจใช้ย้อมเส้นได้ก่อนการย้อมสี หรือใช้ผสมในน้ำย้อมสี สามจุดสาม การย้อมแบบเวท หรือการก่อหม้อย้อม เป็นการย้อมที่มีการเปลี่ยนจากสิ่งที่ละลายน้ำได้ไปเป็นสิ่งที่ละลายน้ำไม่ได้ ตัวอย่างเช่นคราม ซึ่งครามไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่สามารถเปลี่ยนเป็นสารที่ละลายน้ำได้และไม่มีสี หลังจากนั้นเมื่อเส้นใยสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทำให้เกิดสี บทที่ เจ็ด การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีย้อมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ สีย้อมธรรมชาติ เป็นสีย้อมที่มาจากแหล่งธรรมชาติโดยตรง เช่น พืช สัตว์ สีย้อมที่มาจากส่วนประกอบพืช เช่น ส่วนลำต้น ส่วนดอก ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นใบ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น สีดำ จากลูกมะเกลือ สีน้ำตาล จากต้นคราม สีเหลือง จากเนื้อไม้โอ๊ก สีแสด จากดอกกรรณิกา สีแดง จากรากต้นเข็ม ส่วนสีย้อมที่มาจากสัตว์ เช่น สีม่วงแดงของครั่ง สีม่วงจากหอยสังข์หนาม เป็นต้น สอง สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทางเคมี สีย้อมคือสีชนิดหนึ่งที่ใช้ในการย้อมเส้นใยของผ้า อาจเป็นสารอินทรีย์หรือสารอนินทรีย์ มีลักษณะเป็นผลึก หรือผงละเอียด สีย้อมบางชนิดละลายน้ำได้ บางชนิดจะไม่สามารถละลายน้ำ แต่จะสามารถละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ได้ เมื่อนำสีย้อมไปใช้ในกระบวนการย้อม จะทำให้โมเลกุลของสีย้อมซึมผ่านเข้าไปในโมเลกุลของเส้นใย โดยจะทำโครงสร้างผลึกของวัตถุนั้น